จะบอกว่าคลิปนี้โคตรโหดเปิดประสบการณ์ใหม่สุดๆกับการเป็นลินผู้ผ่ามานคลิปนี้อาจจะยาวแด้แต่ม่าน้ำทิพย์อยากให้ทุกคนเบิ่งกจนจบเด้อเพราะว่าคลิปนี้โหดอิลี่อยาน้ำทิพย์ขอมาแต่งหน้าก่อนมือนี้น้ำทิพย์เลือกไซส์เป็นอ n v y Cushion ห้องพื้นตัวนี้มีกันแดดอยู่พร้อมรู้นํำกันว่าอ n v y Cushion ของน้ำทิพย์จะอยู่ติดทนแทบบ่ Envy Cushion น้องจะเป็นผลิตภัณฑ์ห้องพื้นที่สามารถปกปิดหน้าเป็นฝ้าเป็นกระเป็นเมนได้แถมยังมีกันแดดพร้อม 50PA บวกบวกบวกเป็นห้องพื้นกับกกัันนแดดดภายยใองเีว ในช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อสามองส่งฟรียังบพอมีควดรุ่นโซคลุ่นทับข้อขวารางวัลอีกหลากหลายอย่างบอกว่าจะเป็นคําเป็นเงินสดจํานวนหลายและยังบพอทางเฮายัางแจกเป็นรถจักรไฟฟ้าเป็นไอโฟน16 Pro Max ผู้ใดที่อยากได้สินค้าดีๆไปใส่แถมยังได้ควดรุ่นโซกอย่าลืมมาจัด NV cushion นะทุกคนแจกแท้แจกจริงได้ใส่แล้วจะติดใจอย่างแน่นอนช่วงนี้สามองส่ง,สงฟรีนะทุกคนอย่าลืมมาจัดเลยและตอนนี้น้ำทิพย์ก็ได้แต่งหน้าเพลินเลยแล้วหมดแล้วกระชือ ไอจูอี้ไปส่งอยู่บนรถตู้ที่ว่าเขาจะไปมื้อนี้เครื่องก็คือหลแหงจุดเจ้าเอาไปนะสามมื้อสองคือลุยเป็นลุยไปทิปนี้นี่แม่นไอจูอี้บ่ได้ไปนําเดอ้อเพราะว่าลาวคาเวียกเลาวขาดเวียกบ่ได้ทิปก็เลยได้ไปนำมูและตอนนี้ก็ฮอดจุดที่เขาจะขึ้นรถตู้แล้วทุกคนบรรดาม,มูมูของเขากะเตรียยตโตมาจัดเต็มสุดๆเลยอย่าลืมเบิ่งคลิปนี้ให้จบเด้อเพื่อที่อยากเบิ่งความม่วความมันความหาความโหดอยู่ในภูผ่านมาสำหรับเพื่อนที่ว่าอยากส่วนมู่ไปหรืออยากไปคนเดียวเดี๋ยวทิพจะมา แจ้งรายละเอียดเพื่อเพิ่มเติมอีกตึ้มเขาออกรถประมาณตอน8ปดโมงเช้าแต่ว่าเขาจะออกไปแวะกินข้าวก่อนไปซอกกินข้าวเกียมความพร้อมสิ่งยาวไปฮอดภูผาม่านกันเลยตอนเช้าวันนี้เขาก็จะมาแวะกินข้าวปูเจลขิงกันก่อนทุกคนตัางคนตั้งหิวจะบอกว่าภูผาม่านเป็นอีกแรงท่องเที่ยวหนึ่งที่ว่าน้ําทิพย์อยากไปโดนแล้วเพราะว่าภูผาม่านนี้ธรรมศาสตร์ก็คือจัดเต็มสุดๆแต่ก็มีความโหดสุดๆคือการแอบเสียดายเมื่อนี้ไอ้จอีบัวได้ไปนำเรา่าถ้าไอ้จอีไปนําก็จะมีคนเบิ่งแ น้นนัแต่บอกไปเลยเดี๋ยวเที่ยน้ามีโอกาสเดี๋ยวสวดไอจุอีมาตั้งหากเซนเนาะการเดินทางของเขาก็คือหนนทางดีไปหมดแล้วทุกคนเดินทางมาแป๊บเดียวก็ฮอดทางแบ่งหลักซาวแล้วเขาก็จะเอี้ยวแวะเข้าไปเดินทางนี่น่าจะเจ้าบ่ได้ไกลเด้อขี่รถมาเพียงแต่ซีหาห้าสมงเท่านั้นหนนทางก็ดีหมดแล้วเหลือที่ว่าอยากเอารถส่วนตัวมาลิ้นก็สามารถมาลิ้นได้เลยและแล้วเขาก็ฮอดที่พักของเราเขาพักอยู่ที่รีสอร์ทอินทิราเอทุกคนและนี่ก็คือวิวที่พักของพวกเฮาโคต งาม <S <S สำนีวิวก็ยังโคตรเลยบุยเลือที่เป็นสายเที่ยวสายอะเวนเจอร์ห้องมาเฮอร์ดเดอแต่มือนี้ห้องเที่ยวจะนอนก็นคือเป็นห้องแท็บซูนมามามาเดี๋ยวน้ำทิพย์พาไปเบื้องห้องน้ำกันห้องนี้จะเป็นห้องสองเตียงด้อทุกคนเือนี้น้ำทิพย์กับน้ำยิ้มหวานนอนน้ำกันอยู่ในห้องพันก็นจะมีจอกกินน้ำจะมีน้ำดื่มแล้วก็จะมีบอลเป่าผมให้ส่วนห้องน้ำพันก็นจะแยกเป็นห้องอาบแล้วก็ห้องท่ายเตียงก็คือนุ่มแห้งทุกคนมาห้องแล้วก็อยากนอนแล้วสิ่งที่ว้าวก็อยู่ในห้องก็คือออกไปท ยางระเบียงเราก็จะได้วิวเห็นต้นไม้หลายๆแบบนี้เลยเขียวฮิวใจสุดๆมาบันนี่ฮะก็มาเปลี่ยนของเปลี่ยนเครื่องเยยมไปขี่สลิงแล้วทุกคนตอนนี้ก็คือยังตื่นเต้นกับวิวธรรมชาติอ้อมหอบห้องอยู่เบิ่งแมจุดเจ้าเพราะที่ว่าเป็นสายฮักธรรมชาติสายย่างป่าเดินป่าทิปนะนนำเข้ามาบนนี่เลยเฮ็ดเวียกมือมือแล้วก็มาพักผ่อนดูกับธรรมชาติเธอหลายๆแล้วจริงกบไปลุยเวียกต่อตอนนี้พวกเขากกำลังย่างจะไปขึ้นสลิงจุดสมมิวหรือจุดที่เขาจะขี่สลิงนั้น ก็จะอยู่ใกล้ๆกับห้องพักของหาเลยเพิ่มเบ่งคลีปน้ำทิพย์อยู่จากแข่งเลยแด้ออของคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวเด้๋วว่าแข่งของพวกเจ้ามีบอลลีนบอลเลยที่ว่าเป็นธรรมชาติงามๆแนะนำเพื่อน้ำทิพย์กับมูไปลีนบอลเพื่อว่าบมือหนึ่งจะมีโอกาสได้ไปลีนแข่งของพวกเจ้าแต่ตอนนี้น้ำทิพย์กับมูกบับมหอดบอลที่เขาจะลงทะเบียนขีสลิงแล้วทุกคนเขาก็ต้องได้มาลงทะเบียนให้ละเอียดพอลงทะเบียนแล้วแล้วเขาก็จะมาใส่สุดอุปกรณ์และได้บัดนี้นะจุดเจ้าเอ้ยตอนนี้ก็คือโคตรตื่นเต้นเป็นเทือที่สอง ของการขี่สลิงของน้ำทิพยเทือแรกแม่น้ำทิพย์ไปขี่ยู่ตาดฟังมีเพลินย่งจื้อคลิปนั้นได้บอกและเทือนี้ก็เป็นเทือที่บ้าน้ำทิพย์ตื่นเต้นสุดๆเลยเบิ้งจากวิวธรรมชาตินี่แม่ทุกคนขนาดเบิ้งซํานี้ก็ยังโคตรงามแล้วมา มาฟังสตาพ,พนอธิบายวิธีการขี่สลิงนากันท,ท,ทุกๆครั้งทเอวขี่สลิงก็จะมีสตาบมาสอนเดี๋ยวนี้ตลอดล้ะทุกคนแต่ละคนก็คือตั้งเจอฟังอเอาแท้อาวาอ่าเสร็จเนาะพอเบิ่งไอสตาพ,พนสอนวิธีแล้วแล้วเกี่ยมแล้วได้บัดนี้นะจุดเจ้าน้ำทิพย์ก็คือโคตรตื่นเต้นแล้วก็ยานไปพร้อมพราะเป็นคนยานบอลสูงอยู่แล้วแต่ก็ะอดเอาเพื่อวิวงามๆเพื่อทุกคนได้เบิง่งมือของน้ำทิพย์แต่ละคนก็คือยานแหงขาสั้นไปเบิ้ดมาไกลๆก็ยานแตกแท้ อย่าบอานนี้ขนาดเบิ jumped, kind of house, scope, right? ่งแต่อายสตาร์พิ lunch, ่นไปก็ยังเสียวขนาดนี้ตอนนี้ก็คือขึ Bilder ้นถอนเจอแล้วทุกคนยานแหงแต่อยากไปสุดๆเพราะว่าวิวมันโคตรงามเลยขนาดน้าทิพย์ขี่ไปเที่ยวที่ซอกแล้วก็ยังยานอยู่องไปเด้อไปไปเริ่มสั้ ไปเล้วไปเลย Let's go baby โคตสุดนี่มันเซฟด้วยอย่างอันมัดพิ่มมันนะสู้จีหันสอบจบแล้วโจมศพโจมปะไปเร็วไปเร็วท่านี้ไปเร็วเพาต้องไปเนาะเส้นนี้เป็นเส้นยาวที่สุดเลยปะให้คุณทายให้บอกทายไ้กูดิ

ทีคอยดีเลยเป็นเรื่องบันเลยกำลังจิกเกิดขึ้นจ <tapping wild. S 3> ุดเจ้าั้ำถูกเขลูกลิ่นสลิงด้วยความปลอดภัยเด้อ้ถูขฮลูกได้ที่คิดงามๆแลวก็ขอฮลูกขีสลิงด้วยความปลอดภัยเด้ออายอเป๊ะๆ้อขอให้ลูกได้คิดงามๆอ้เป๊ะลแบบอ้แล้วเาเปเออ้พี นูเยี่ยวสุนะงโเ็ไงเาจับกนจับเลยจับนี่เบจ้าลเจ้เจจจราเยตายโอ้นามบางกองเด้อยาวนาไปเถอเสืเด้ออ้ไม่ต้องกันดอุ้ยคุณก็มันจะออกโมันบ่ออกอ้บ่รู้โอยยนึองับ Let's khô this love. ăn khô thảm ăn ta khóc khóc an an nông dình nhau chớp trông nông dình nhau chớp trông rồi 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 mày đợi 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 ทันทีลากไปอตายโอ้ยยังไม่ได้อยู่โดนกันมูนาะอ๋ออ้าปุกกระปอาน้องจีกับแล้วอาน้องจีกับลยโอ้ยโ้ยโ้รากเล แต่แนได้แต่คอนเทนต์เจอแต่เรื่องโปเป็นตาสิแต่เจ้าขี่สลิงก็เป็นไหลไปอยู่กลางทางบุญน้ำหนักบ่ฮอห่อนผลวัสดีบ่ฮอดเนี่ได้ป่ะเฮ้ยตุ้ยคือสร้างนี่เกือบเมียวยอดสะั่งจุ่เจ้าเย่เย่เย่ผ่านแล้วเย่มข้ามาคนเอ้ยมาอยู่ลำยาวลำกลางอยู่ลำต้นลำต้นเด้อหุยหุยล่าสุดได้คอนเทนต์แต่ผู้เดียวนี่แหละเออเอา ตัวเนียอันนั้นจะต้องต้องเป็นสี่นาทีนะ อย <c oughs> ติดอยู่ในสลิงฮั่นจนเป็นสี่นาทีจุดเจ้าอาการตอนนั้นก็คือหัวเจอเต้นแหงยานอีกอย่างเงีย้ยวก็จะยอดแนนความเสี่ยวของเส้นสลิงเส้นแรกมีซิบค่อยห้าเป็นร้อย <c oughs> ท้าทายสุดๆเลยเออกไปไปต่อเส้นที่สองนำกันเลยจุดเจา้าในหัวตอนนี้ก็คืออยากกลับบ้านแล้วบ่อย,อยากลื่นแล้วแต่มันกลับบ่ได้จาเป็นต้องได้ลี่นต่อ <c oughs> มาเอาชนะเจอตัวเองเฮด้อีกบาทหนึ่งไปลุยกันเลยกับเส้นที่สอง <c oughs> มันโไปน้ำมอเตอร์สา์เราเมาชัรแล้วก็ชัวมี๊บาจ๊บมาจี๊บาจ๊บมาจี๊บีบบาจ๊จ๊ามบาจมจมามาจมมี ตาสันนดูนี่ดูนี่จุเจ้าูนี่งานที่งานว่างานที่งานว่าจะเสียดายอย่างเดียวมันสิวสิวมันสิวเขาทำเพรามรู้สึกอายเท่ามวนมันสุดๆแบบหม,มักหมัมกแห้งมึงมักผู้เดียวจ้ามึงมีเพื่อนมากกนะมึงจ้าไปรอดนนินะป้าเป็นบรรยากาศไหม ต่างกเลยสุดยอดทให้ยูเหรอไหมเียที่อะดูมลืมเอาสุดไปด์แมนมาเนืยแ้เนอแุดสเนื้อแชเนแฉป้าสกเมียงย่งชิ้นเอ คือกระดวกแบบกระดวกยางได้เลยนะสูงก็คือหันหลังเส้นที่สามเอ็ดเด้เนอะเราจะหดเหือนาะจะหดยาวหดเหือนนี่ใะเอ็ดเด้กระบอไปจกเท้อกระบ่กหอดจกเทื้าได <world> <te a minute> <laughs> ้นี่นะโอ้ยเป๊ะระบายเป๊ะล้เนาะครบแล้วเนาะ

ต่อไปฮอดพุ่นต่อไปเป็นตัวนั้นไปโจมนั้นไปโจมนั้นไปโจมนี้ไปโจมนี้เดี๋ยวมันมีเต้นอยู่นี่เฮ้ยไหวอยู่ว่าเท้าชิวๆอ่ะหัวเป๊ะอยู่แล้วเป๊ะอยู่แล้ววาสัน นี่คือมานนั่นเอง เดอะล็อกภูผาม่านแต่กอนเป็นเพียงจุดพักรถชมวิวธรรมดาที่อยู่ในภูผาขนาดใหญ่มาหือมานมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นภูเขาหินที่มียอดแหลมแหลมแปลกตาซึ่งเจ้าของที่มาสัปปะทานชื่อว่าอินทิราเพิ่นได้ตั้งใจมาบูรณะสถานที่นี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของแข่งขมวนพร้อมกับสร้างกิจกรรมแอดเวนเจอร์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวย่างการขี่สลิงขี่สลิงอยู่นี่มีอยู่ห้าเส้นนำกันมีเป็นขวาหรือเป็นตานั่งสไป ที่ให้เขามาสัมผัสย่างล่นแบบเสียวๆน้ากันกิจกรรมจํานวนนี้แอนลินเพียงแต่สองหาสามมง์เท่านั้นและยังมีอีกหลายกิจกรรมเพื่อให้เขาไปสัมผัสที่มันโหดและมันก้อนนี้คือว่าเดอะล็อกคูพามาเป็นสถานที่สามารถมาเที่ยวง่ายสบายอยู่บ่กไกลจากตัวเมืองที่ล่นมาจากนครหลวงเวียงจันทเพียงแต่4ี่หาห้าสมงเท่านั้นใครที่ว่ามีแผนอยากเที่ยวน้ําทิพ์แนะนำเข้ามาเลยได้มาแล้วจะติดเจออย่างแน่นอนก็จะหดเลย จุดหมายปลายทางสินอ่ะสุดท้ายก็มาฮอดจุดชมวิวบานที่สอง อยู่น้ำต้นน้ำต้นเด้อมื่อยาวมือแเด้อหอดแล้วจบภารกิจมือแรกเดี๋ยวมะแรงไปกินข้าวและไปตอ่ออีกพอจะมีภารกิจเพิอีกแด้บายเดี๋ยวคลิปหน้าน้ำททพจะพาทุกคนไปเบิ่งการเข้าถ้ำครั้งแรกและได้โหดล,ลงถ้ำแบบนี้คลิปหน้าบอกเลยม่วนมันฮาสุดๆอย่าพลาดนะทุกคนถ้าติดตามได้เลยแล้วเจอกันใหม่ ep สอง